ส่วนเสริมของ NVDA อีกตัวหนึ่งที่ผมเจอมานะครับ ชื่อว่า CharSilencer เจอที่เว็บ nvda.ru อีกแล้วครับผมไปโหลดมาแล้วนะครับ
ดาวดาวไอคอนวิว
นี่
CharSilencer V.0.1 NVDA add-on 2 off
ก็เป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะใช้ทำอะไรมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็เป็นอีกส่วนเสริมหนึ่งที่ก็น่าสนใจดีเนาะคิดได้ทุกรูปแบบเลยเนาะส่วนเสริม Enter ผมจะติดตั้งก่อนเลย
Add-on installation yes button Alt plus Y.
ตึง กดแท็บมาหรือเลื่อนลูกศรขวามาหนึ่งครั้ง เจอปุ่ม yes แล้ว Enter ติดตั้งกันครับ
In restart NVDA dialog change were made to add-on จุด You must restart NVDA for these change to take effect จุด Would you like to restart now? Yes button Alt plus Y.
ต้องการ restart เลยไหม เพื่อทำการให้มี take effect เลยEnter ปึ้ง ที่ปุ่ม yes นะครับเมื่อกี้ แล้วเขาก็จะปิด NVDA แล้วก็เปิด NVDA มาใหม่
PPA R P
อ่ะ ปิดหน้าต่างนี้ก่อนดีกว่านะ
Desktop off Studio 46 off 4
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปิดให้มันกลายเป็นแบบมาตรฐานก่อนเนาะเพราะว่าเมื่อติดตั้งส่วนเสริมตัวนี้เสร็จเขาจะเปิดมาเลยอัตโนมัตินะครับผม5 6 7 8 9
Speaking characters for editable field is disabled.
โอเค ปิดการทำงานไปแล้วนะครับผม โดยคำสั่งเปิดปิดของส่วนเสริมตัวนี้ใช้คำสั่ง insert กับเลข 9 นะครับ เลข 9 ทางแป้นอักขระนะครับ อ่ะ insert เลข 9 CharSilencer เนี่ยโดยปกติถ้าเราเดี๋ยวขออภัยนะครับ ถ้าเป็นปกติเลยถ้าเราอยู่ใน Run อย่างเงี้ย
Run dialog type
ถ้าเราพิมพ์
J K L
เนี่ย JKL ก็ยังพิมพ์ได้ปกตินะครับ
D
แต่เมื่อเราอยู่บน Desktop หรือเราจะอยู่Windows M มาที่ Desktop นะครับแบบเนี้ยแล้วหรืออยู่ใน
DPC 1 off
Explorer อะไรก็ตามที่ไม่ได้ช่องที่พิมพ์ได้ เวลาอย่างเช่นผมจะกดไปที่ SoundForge อย่างเงี้ยผมกดตัว S Sierra ใช่ไหม
Sound Transcriber 47 off
อ้าวอันนี้มันปิดนี่นะต้องเปิดคืนมามันต้องเปิดนี่นะอ้าวลืมลืมลืม
Speaking characters for editable field is enabled.
ถ้าตัวเนี้ย enable หมายความว่าให้กลับมาพูดเหมือนเดิมนะเอาใหม่เอาใหม่ใหม่
DPC
ผมเองก็สับสนเพราะว่าเพิ่งใช้เหมือนกันนะอ่ะลองกดตัว S Sierra
S Sound Transcriber 47 off 44 S Sound for Pro 4.03
เนี่ย เวลาผมกดตัว S นะครับ อย่างเช่นอยู่บน Desktop หรืออยู่ใน Explorer นะครับ เขาจะบอกว่า S Sound Setting S Sound S Sound Force
S Sound Setting 3 4 6 off
เนี่ย S Sound Setting
S Sound Transcriber 47 off
S แล้วก็Sound อย่างเงี้ย
S Sound for Pro 4.
จะพูดชื่อตัวอักษรที่เรากดลงไปนะครับผม แต่ส่วนเสริมตัวเนี้ยจะช่วยให้เวลาที่บางคนบอกว่าไม่อยากได้ยินตัวอักษรที่เรากด ไม่อยากได้ยินนะ แต่เฉพาะในส่วนของอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ช่องแก้ไข ไม่ใช่ช่องที่พิมพ์ได้ครับผมไม่ใช่ช่องที่พิมพ์ได้นะอ่ะ ดังนั้นการเปิดโหมดเพื่อให้ใช้งานก็ใช้คำสั่ง NVDA key นะครับ กับปุ่มเลข 9 นะครับผมNVDA key บวกเลข 9
Speaking characters for editable field is disabled.
เขาบอก is disable แสดงว่าเขาจะปิดไม่ให้อ่านแล้ว อย่างเช่นผมกด Windows M แล้วกดตัว S
Sound setting Sound pan Sound for process.
เนี่ย ก็จะพูดชื่อในส่วนของ item ไอคอนนั้นไปทันทีเลยนะครับ จะไม่พูดเป็น S Sound Force S Sound Setting S Sound Transcriber อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่พูดตัวอักษรหรือกดตัว T
TSCB member 3
TSCB member T
DPC 1 off.
ก็ไม่พูด T แต่ถ้าของเดิมเนี่ยถ้าเปิดไว้นะครับผม
Speaking characters for editable field
เนี่ย กดตัว T กดตัว T
T T Viewer 4
T เป็น T TeamViewer กดตัว T
T Thunderbird
T Thunderbird อย่างเงี้ยครับผมแต่เมื่อเราใช้โหมดนี้ insert เลข 9 เป็น disable
Speaking characters for editable field is disabled.
ลองใหม่นะครับ Windows M มาแล้วกดตัว T
TSCB member DPC 1 T Viewer 4 Thunderbird 4
เนี่ยกดตัว T เขาก็จะไม่พูด T T T ก่อนหน้าทุกอันนะครับ และก็จะไม่เป็นผลกับในช่องแก้ไขหรือช่องที่เราพิมพ์อย่างเช่นใน Notepad แล้วกัน
Run dialog N O T E P D D Notepad
นี่ Notepad
D K F J K
พิมพ์ก็ยังพูดตามปกตินะครับเนี่ย
T R Software for R รอเรือ
ต่างจากคำสั่ง insert เลข 2 นะครับ อันนั้นจะไปถ้าเราไปใช้คำสั่ง insert เลข 2
Speak Thai character off.
speak type character off เนี่ย ถ้าเราตรงเนี้ยพิมพ์เขาใน Notepad ก็ไม่ได้พูดเลยอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ถ้าอยู่บน desktop
Desktop
เนี่ย
English
ปึ๊บเนี่ยครับ
DPC 1 off Media Human Media Human YouTube
อันเนี้ยจะเป็นถ้าคุณใช้คำสั่ง insert เลข 2 เป็นคำสั่งของ NVDA เนี่ยเขาจะไม่พูด character เลยทั้งในช่องที่พิมพ์ได้และช่องและที่พิมพ์ไม่ได้นะครับ ดังนั้นผมกด insert เลข 2 ให้คืนมาก่อน
Speak Thai character on.
คราวนี้ในช่องที่พิมพ์ได้
Star
เนี่ย
D F K J H D F
ก็พิมพ์ได้ตามปกติ แต่อยู่ใน Desktop อยู่ใน Explorer เป็นต้นเขาจะ
Desktop Microsoft Edge Move with Media
ไม่พูดตัวอักษรตัวแรก แต่จะพูดในช่องที่พิมพ์ได้นะครับ ใครสนใจส่วนเสริมที่มีการใช้งานเป็นแบบนี้ก็เขาคิดกันได้เนาะ CharSilencer ใครยังงงอยู่ก็โทรเข้ามาปรึกษาบริการหมอคอมนะครับ ว่าส่วนเสริมนี้มีประโยชน์อย่างไร ผมว่าคนที่ใช้อยู่บางท่านอาจจะเข้าใจแล้ว แต่บางท่านก็อาจจะยังงงอยู่นะครับอ่ะแล้วไปโหลดยังไงครับเบื้องต้นไปโหลดที
Media Human Micro Move We Make Media Human Media Human Microsoft Edge 30
่ Windows M มาที่ Desktop แล้วเข้าเบราว์เซอร์ของท่านนะครับ ผมเข้า Microsoft Edge แล้วกัน
แท็บใหม่ Profile 1 Microsoft Edge Windows แท็บ
แล้วก็ไปที่ Address Bar โดยการกด Alternate D นะครับผม
อยู่การค้นหาล่าสุดจากประวัติ Not
ไปที่ Alternate D แล้วก็พิมพ์
อยู่ การค้นหาล่าสุด
nvda.ru N November V Victor
N V V N C
D Delta A Alpha
D D N C N C
จุด
N V D A
R Romeo
R R N C
U Uniform
U U N C
Enter ครับ
กำลังโหลดเพจโค
<laughs>
NVDA การแจ้งเตือน
ถ้าเป็นในช่วงนี้ละกัน ถ้าเป็นในช่วงนี้นะครับ
ยังการโหลด
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
อีฟ10อีฟพฤหัสบดี26 กันยายน2
26 กันยายนนะครับผมส่วนเสริมนี้ยังอยู่ในหน้าแรกของ nvda.ru นะครับผมก็insert F7
Element list dialog preview level
แล้วกดตัว C Charlie
Convert PNG frames into
C Charlie
CharSilencer วงเล็บเปิดวงเล็บปิด semicolon visited 4
เนี่ยครับ CharSilencer นะครับ จะหาให้เจอ
20 CharSilencer วงเล็บ
insert F7 รวมลิงก์แล้วปุ๊บ กดตัว C หา CharSilencer แล้วกด Enter
กำลังโหลดเพจ
แต่เดี๋ยวถ้าท่านไหนที่ไม่สามารถโหลดได้
การแจ้ง
ผมจะแปะลิงก์นี้ไว้เฉพาะในช่อง
การโหลด
YouTube 1414 พัทและหมอคอม 1414 กดปุ๊บดาวน์โหลดปั๊บนะครับผมให้ทันทีเนาะ แล้วก็รวมลิงก์อีกทีนึง insert F7
Element list dialog preview
แล้วกดตัว C Charlie อีกทีนึง
CharSilencer V.0.1 NVDA add-on 26 of 50
ต้องเจอตัวเนี้ย CharSilencer เวอร์ชันเท่าไหร่ .nvda add-on กด enter เลยครับ
กำลังโหลดเพจ
นี่ครับ
การดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์กด Ctrl
เขาก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดแล้วกดติดตั้งได้เลยนะครับผมกับในอีกส่วนเสริมหนึ่งที่นำมาฝากกันที่ใครต้องการให้จะอ่านให้ไม่อ่านนี่ให้ไม่อ่านตัวอักษรเวลาที่เราอยู่ในเดสก์ท็อปเราอยู่ใน Explorer เวลากดตัวอักษรตัวแรกเพื่อไปหาสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อกระโดดไปนู่นไปนี่ ก็จะทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างเขาเรียกว่าสนุกมากขึ้นสำหรับบางท่าน แต่ถ้าใครไม่ชอบผ่านได้เลยนะครับ คลิปนี้ลืมบอกไปสื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆผู้พิการทางสายตานะครับ ที่ใช้ NVDA ร่วมกับเสียงสังเคราะห์ภาษาไทยตัวใดก็ตามนะครับ บนระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ ผมสาธิตบน Windows 11 23 H2 นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว
Desktop Microsoft
สวัสดีครับ กับบริการหมอคอม 1414 พระราม 9